ไปเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคำเป็นบอสแทน
คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคำว่าบอสน่ะ
อืม
คือโอเคใช้ได้
อืมครับ
แต่ตอนนี้มันมันมีสองขั้วอำนาจยุคก่อนแบบไหนคือระบบเราแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืม มันจะมีสองอิทธิพลอิทธิพลบอสกับอิทธิพลพ่อบ้านหัวเรือยังมีอยู่
ถูก
อ่าโอเค
แต่ผมบอกเลยว่ายุคสมัยเนี้ยใครที่มาโจมตีนะใครที่มาต่อต้านว่าเฮ้ยใช่เหรอมึงลองไปติดคุกยุคนี้ดูแล้วมึงจะรู้เลยสิ่งที่มึงต่อต้านที่มึงโจมตีมันไม่ใช่อย่างที่มึงพูด
อืม
ผมบอกเลยว่าไอ้สดไอ้เจ๋งไอ้จ๋าอดีตมึงคุยไปในโซเชียลมึงลองไปเข้ายุคนี้ดูแล้วมึงจะรู้เลยอันนี้สองพันหกสิบแปด
อืม อืม
ไม่เหมือนยุคเราสี่ดีกว่าเพื่อนไม่ไม่ใช่แล้ว
อืม อืม
เออเราเข้าไปยุคนี้ร้องหมดอะเข้าไปแล้วปั๊บก็พอเข้าไปแล้วปุ๊บทุกอย่างก็อันเดียวกันหมดเลยซึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามอย่างนี้นะคงสังเกตดีตรงนี้อันนี้เป็นแดนอย่างนี้ปิดอย่างนี้ปุ๊บหนึ่งสองสามอย่างนี้แล้วตรงนี้เป็นแดนเปิด
อ่า อ่าก็คือคนทั่วไปก็อยู่แถวนี้
ก็ แต่แดนเดียวกันนะ
อ่าครับ
หนึ่งสองสามอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็แดนเปิดแล้วประตูแดนอย่างนี้
อืม